แต่ในวัยเก้าขวบย้ายมาอยู่กับป้า ขณะนั้นเธอยังไม่บรรลุนิติภาวะ ไม่มีความเข้าใจเรื่องทรัพย์สินหรือสิทธิใดๆ ตอนนั้นเธอยังไม่เข้าใจเรื่องอะไรแบบนั้น เธอแค่รู้ว่า บ้านที่เคยอบอุ่น มีคนพูดคุยหัวเราะเสียงดังน้อยลง และบางครั้งรู้สึกเหงาโดยที่ไม่รู้ว่าทำไม พ่อแม่ของแตงทิ้งมรดกไว้จำนวนมาก มีทั้งเงินสดในธนาคารหลายล้านบาท ที่ดินหลายแปลง และร้านขายของชำซึ่งเป็นกิจการใหญ่ของครอบครัว ไม่นานหลังจากงานศพ ป้าพี่สาวของแม่ และน้าชายน้องชายของแม่ ได้ยื่นเรื่องเป็นผู้จัดการมรดก โดยอ้างว่าแตงยังเยาว์เกินกว่าจะจัดการเองได้ ทั้งสองคนจึงเข้ามาดูแลทรัพย์สินของพ่อแม่แทน แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ต้องมาควบคุมทุกอย่าง และทำไมเธอถึงไม่ได้ถามอะไร หรือมีส่วนร่วมเลย เธอได้แค่ทำตามคำสั่งที่ได้รับ กับความรู้สึกว่าสิ่งที่เคยเป็นของพ่อแม่ กลายเป็นเรื่องไกลตัวไปมากทุกวัน ร้านของชำยังคงเปิดอยู่ คนในชุมชนยังแวะเวียนไปซื้อของทุกวัน มีป้าเป็นคนดูแลหลัก ส่วนน้าชายจะเข้าออกมาดูแลบัญชีเป็นครั้งคราว แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับกิจการใดๆ ไม่ได้รับรู้เรื่องเงินทอง หรือเห็นเอกสารทรัพย์สินใดเลย เธอยังเด็กเกินไปที่จะตั้งคำถาม ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของป้า ช่วยงานบ้านตามที่ได้รับมอบหมาย ไม่มีใครพูดถึงมรดกอีก ไม่มีใครอธิบายว่า พ่อแม่ของเธอมีอะไรเหลือไว้ให้บ้าง และแตงก็ไม่ได้รับการชี้แจงถึงสิทธิในทรัพย์สินเหล่านั้น เรื่องของทรัพย์สินดำเนินไปในนามของผู้ใหญ่ โดยไม่มีการระบุหรืออ้างถึงชื่อของแตงในที่ใดเลย สุดท้าย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ควรจะเป็นของแตง ก็ตกอยู่ในมือของป้าและน้าชาย โดยที่แตงไม่สามารถทำอะไรได้เลย คนในหมู่บ้านรู้ แต่ไม่มีใครพูด รู้ว่าแตงเคยเป็นลูกสาวเจ้าของร้าน รู้ว่าเธอเคยนั่งดูทีวีอยู่ ในบ้านหลังใหญ่ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเด็กสาวที่ล้างจานอยู่หลังร้านข้าวแกง ไม่มีใครพูด เพราะจะพูดไปแล้วได้อะไร พวกผู้ใหญ่ทำกันเงียบๆ เรียบร้อย ถูกต้องตามกระดาษ แม้เด็กอย่างแตงจะไม่เข้าใจเอกสารเหล่านั้น แต่เธอก็รู้สึก รู้สึกได้จากแววตา จากการกระทำ